สวัสดีค่ะ วันนี้น้องคิวคิวจะมารีวิวการทำงานของ Mi Band สอง และการใช้งานเบื้องต้นค่ะ ซึ่งวิธีการง่ายๆ โดยการแตะที่ปุ่มหน้าจอแสดงผลบนตัวเครื่องเบาๆนะคะ ซึ่งจะบอกเวลา นับก้าวเดิน ระยะทาง แคลอรี่ อัตราการเต้นของหัวใจ ซึ่งอัตราการเต้นของหัวใจจะใช้หลักการวัดแบบ optical ซึ่งจะให้ผลการวัดแบบแม่นยำยิ่งขึ้นค่ะ แบตเตอรี่คงเหลือ Mi Band สอง จะใช้คู่กับแอปพลิเคชัน Mi Fit ซึ่งสามารถโหลดได้ฟรีใน Play Store และ App Store เมื่อเปิดโปรแกรมมาจะเจอกับส่วนข้อมูลสถิติต่างๆ จากอุปกรณ์ Mi Band สอง นอกจากการแจ้งเตือนผลสถิติแล้ว Mi Band สอง ยังสามารถใช้เป็นตัวแจ้งเตือนในโอกาสต่างๆได้ แจ้งเตือนสายเรียกเข้า ใช้เป็นตัวตั้งปลุก ใช้เป็นตัวแจ้งเตือนแอปพลิเคชันต่างๆ Facebook line โดยเราสามารถตั้งค่าได้จากเมนูการจัดการแอปพลิเคชันเพื่อเพิ่มหรือลบออก ใช้เป็นตัวแจ้งเตือนสำหรับเพื่อนๆที่นั่งนานเกินไป เพื่อให้เราได้ลุกขยับออกกำลังกาย ช่วยทำให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้นค่ะ นอกจากนี้ การแสดงผลในหน้าจอ Mi Band สอง จะสามารถเลือกการแสดงผล เฉพาะที่เราต้องการจากแอปพลิเคชัน Mi Fit ได้ด้วยนะคะ Mi Band สอง จะมาพร้อมกับตัวเรือน Mi Band สอง สายรัดข้อมือ และสายชาร์จ ยู เอส บี ค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจ Mi Band สอง สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้าน HelloQQ นะคะ